คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามีดราม่าค่ะวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะหลังจากสมาคมออกมาเผยว่านักกีฬาแทบจะไม่ได้นอนค่ะเพราะว่าน้องแมวเนี่ยมันร้องบนเครื่องบินนะคะนอนไม่ได้เลยคนบริหารจัดการไม่ดีค่ะแต่โทษปี่โทษกลองมีเวลาบินไปที่ตุรกีตั้งหลายวันแต่เลือกที่จะบินใกล้ๆวันแข่งเอ๊ะมันคือยังไงกันแน่คุณผู้ชมคะหลังจากที่นักกีฬาสาวไทยค่ะสามารถคว้าตั๋วใบสุดท้ายผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนะคะในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่านัดต่อไปเนี่ยจะมีการพบกับเจ้าภาพเนาะก็คือตุรกีในวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะเวลาอยู่ที่ประมาณ 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทยค่ะก็ทำเอาแฟนๆคอกีฬาเนี่ยพากันส่งกำลังใจเชียร์อย่างล้นหลามจริงๆนะคะจนล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 คุณผู้ชมค่ะสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยค่ะมีการอัปเดตผ่านทาง Facebook นะคะว่านักตบลูกยางสาวไทยเนี่ยบินไปถึงตุรกีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกับมีการเผยภาพบรรยากาศขณะที่นักกีฬาเนี่ยกำลังยืดร่างกายในสนามซ้อมค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการเดินทางครั้งนี้เนี่ยทำให้เหล่านักกีฬาต่างเหนื่อยล้ามากๆจริงๆค่ะแทบจะไม่ได้นอนนะคะนอนน้อยกันด้วยเพราะว่าเจอเหตุรบกวนระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินนั่นเองค่ะสมาคมเนี่ยมีการออกมาโพสต์นะคะเล่าว่าวันแรกของทีมสาวไทยที่ตุรกีเนี่ยโค้ชด่วนดนัยนะคะก็ยังไม่ได้ให้ทีมซ้อมแต่อย่างใดนะคะมีการให้ยืดร่างกายด้วยการเล่นโยคะที่สนามซ้อมแทนค่ะเพราะว่าการเดินทางทีมไทยเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนบนเครื่องเลยนะเกือบ10 ชั่วโมงคุณผู้ชมโดยที่มีผู้โดยสารน่ะของฝั่งยุโรปนะคะเขาพาแมวขึ้นไปเครื่องบินด้วยซึ่งต้องขอบอกกันว่าบางไฟล์เนี่ยของยุโรปเขาอนุญาตให้พาสัตว์เลี้ยงขึ้นได้นะคะแมวเนี่ยมันส่งเสียงร้องทั้งคืนจริงๆค่ะในขณะที่แอร์ของเครื่องปรับอากาศนะหรือว่าเครื่องปรับอากาศเนาะแอร์บนเครื่องบินคุณผู้ชมคือเหมือนจุดที่นักกีฬาของไทยเนี่ยนั่งมันเสียค่ะอากาศบนเครื่องเนี่ยมันร้อนมากๆเลยนะคะนอนกันไม่หลับจริงๆค่ะตลอดระยะเวลากว่า10 ชั่วโมงนะคะแล้วทีมเนี่ยก็เริ่มซ้อมกันในวันที่ 12 ก็คือเมื่อวานนะซ้อมนิดหน่อยนั่นเลยค่ะทางด้านของแฟนคลับค่ะต่างรู้สึกเห็นใจนักกีฬาเป็นอย่างมากนะที่ว่าพักผ่อนน้อยแต่ว่าก็ยังช่วยกันส่งกำลังใจนะคะรวมถึงมองในแง่บวกว่านี่แหละเจออุปสรรคก่อนการแข่งขันถือว่าเป็นเคล็ดที่ดีในการคว้าชัยค่ะเพราะว่าไม่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกลางทางก็เชื่อว่าทีมไทยจะผ่านไปได้เสมอค่ะก็อีกเสียงหนึ่งก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันก็โทษใครไม่ได้นะเพราะว่าทำตัวเองล้วนๆในเรื่องของการบริหารจัดการทีมแข่งเสร็จตั้งแต่วันที่3กรกฎาคมมีเวลา ให้บินไปถึงตุรกีตั้งหลายวันแต่ กลับบินมาฉลองที่ไทยก่อนทั้งนั้นที่มีเวลาให้ฉลองอีกตั้งเยอะอะฉลองหลังจากแข่งจบก็ได้ทำไมถึงทำแบบนี้แถมไม่พอยังเลือกที่จะบินในช่วงวันใกล้ๆวันแข่งอีกแค่อีกไม่กี่วันทั้งที่รู้ว่านักกีฬาจะต้องต่อเครื่องต้องเหนื่อยล้าจากการเดินทางอะไม่มีการเตรียมตัวเผื่อเหตุฉุกเฉินอะไรเลยเหรอแล้วก็ยังมีการโทษนั่นโทษนี่อีกส่วนในเรื่องของทัศนคติที่บอกว่าไปแข่งเพื่อเอาประสบการณ์อยากให้พักก่อนนักกีฬาบางคนเนี่ยเขาติดทีมชาติมา 6-7 ปีแล้วถ้าหากจะหาประสบการณ์ต่ออีกจะหาให้อีกกี่ปีหรออะไรอย่างนี้นะคะทีมอื่นเนี่ยเขาเป็นดาวรุ่งดังตั้งแต่อายุน้อยๆเขาไม่ได้หวังมาหาประสบการณ์แต่หวังให้นักกีฬาพร้อมใช้ทันทีไปแข่งแล้วไม่หวังผลจะไปทำไมเขาก็บอกอย่างนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม